สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัญจนาแคนาดาชาแนลนะคะ วันนี้ก็ชวนทุกท่านมาทำเฟรนช์ฟรายค่ะทุกท่านค่ะ ตามข้อตกลงกันไว้ค่ะ มาค่ะ มาชมเทคนิคการทำเฟรนช์ฟรายว่าออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ชมคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาปอกเปลือกนะคะ หรือใครไม่ปอกก็ได้ค่ะ ปอกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าจะได้สุกไปพร้อมๆกันค่ะ หั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ นี่นะคะ แต่ทางบ้านชอบทานแบบนี้ค่ะ จากนั้นตั้งหม้อใส่น้ำพอท่วมมันฝรั่งนะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่มันฝรั่งที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปต้มค่ะทุกท่าน ต้มแค่สุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราก็เช็คดูค่ะใช้นิ้วจิ้มดูระวังร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามากรองสะเด็ดน้ำให้เย็นค่ะ แล้วเราค่อยนำไปทอดตามลำดับนะคะ จากนั้นตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปในกระทะนะคะ พอท่วมมันฝรั่งค่ะ ทีนี้ก็ไฟก็อยู่ที่ร้อนค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วเราลองเอามันลงไปสักนิดนึงก่อนค่ะ ลองดูว่าร้อนหรือเปล่า พอร้อนเราก็เทไปพร้อมๆกันหมดเลยค่ะ แต่ต้องกะประมาณนะคะว่าถ้าเยอะเราต้องแยกทอดสองครั้งนะคะ นี่กาญจนาจะทอดทีเดียวหมดเลยค่ะ พอดีเราก็ต้องเกลี่ยนี่นะคะ เกลี่ยให้เท่าๆกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ทั่วถึงกันนะคะ น้ำมันจะได้ทั่ว ส่วนน้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ทางบ้านจะใช้น้ำมันมะกอกค่ะทอดไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะทุกท่าน ให้เห็นว่าผิวเขาเริ่มแห้งนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะตักออกสะเด็ดน้ำมันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักออกค่ะ จะรู้สึกว่ามันที่เราทอดจะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ เราก็ตักออกได้เลยค่ะ เราก็จะตากแอร์ให้เย็นนะคะ ตากลมก็ได้ค่ะ ให้เย็นนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยเอามาทอดครั้งที่สองค่ะก็จะเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะทอดครั้งที่สองนะคะ เอามันลงไปในกระทะดูค่ะ ถ้าร้อนเราก็ทอดได้เลยค่ะ นี่ก็จะเอาลงทอดทีเดียวพร้อมกันหมดเลยนะคะผ่านมา สิบ นาที เฟรนช์ฟรายที่เราทอดสีสวยน่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะทุกท่าน แนะนำใครที่อยากทานอบชีสนะคะ ก็เอาเฟรนช์ฟรายที่ทอดได้นะคะ เอาไปโรยเชดเดอร์ชีสหรือจะเอาไปโรยชีสแบบไหนก็ได้ค่ะ โรยหน้าและเอาเข้าเตาอบนะคะ รับรองว่าออกมาอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ Thank you for watching my friend. Thank you for support me. Thank you. Bye.